แล้วค่ะ แคบหมูคำพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ แคบหมูกรอบกรอบสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ปื๊ดพี่น้องคน ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สดๆเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องกรอบฟูอร่อยค่ะ คำพันธุ์จะเคี้ยวให้ฟังนะคะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ